ในมุมมองของดรวันดีมองว่าพระบารมีของพระองค์ท่านเนี่ยได้มีส่วนช่วยในการต่อยอดการพัฒนาผู้หญิงไทยยังไงบ้างคะ
คือแนวคิดแนวคิดของการจัดงานคือพระบารมีสองล่าต่อยอดการพัฒนาไทยสตรีไทยเนี่ย มีความหมายถึงพระพระบารมีแห่งทั้งสองพระองค์นะคะก็คือพระบารมีแห่ง
อืม
องค์สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะซึ่งเมื่องานวันสตรีไทยเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นต้นมาเนี่ย
ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก็มีพระราชดำรัสเป็นองค์แรกนะคะ ว่าพระองค์ท่านจะสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานแห่งองค์สมเด็จพระพันปีหลวงดังนั้นเนี่ยคือเมื่อเมื่อพระบารมีของทั้งสองพระองค์นะคะได้ได้ ปรากฏอยู่ในคือในชีวิตของพวกเราในวันนี้นะคะเราก็เลยใช้แนวคิดพระบารมีสองล่าคือทั่วไปทั้งหมด
ค่ะ อ
ทั่วทั้งประเทศนะคะคือแล้วก็มาต่อยอดการพัฒนาสตรีไทยก็คือเราไม่เคว้งคว้างไม่เราไม่เคว้งคว้างเรามีพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะที่จะมาต่อยอดพระราชปณิธานแห่งองค์พระพันปีหลวงในทุกเรื่องค่ะ
ื ม ค่ะ อืมค่ะแล้วสำหรับทางสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนแนวพระราชดำรินี้ต่อยอดยังไงต่อไปบ้างคะ
คือก่อนอื่นเนี่ย สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะท่านได้พระราชทานหน้าที่ของสตรีไทยไว้สี่ประการ ประการที่หนึ่งก็เราต้องมีหน้าที่เป็นแม่ก่อนนะคะคือเอาเป็นแม่บ้านก่อนก็ได้เนาะเป็นแม่บ้านที่จะต้องดูแลบ้านคือให้มีความสุขนะคะเป็นหน้าเป็นทำหน้าที่ของสตรีในเรื่องของการรักษาบ้านช่องให้สมบูรณ์แบบนะคะ
ค่ะ
หน้าที่ที่สองก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องเป็นแม่นะคะเป็นแม่ของลูก
ค่ะ
ที่ต้องให้ความอบอุ่นสอน สั่งสอนให้เป็นคนดีให้การศึกษานะคะให้มีศีลธรรมให้มีคุณธรรมจริยธรรมนะคะแล้วก็เติบโตเป็นพลังของชาตินะคะ หน้าที่ที่สามเนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญนะคะคือเป็นหน้าที่ที่เราต้องมี การฝึกฝนตนเองนะคะให้พัฒนาเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของสตรีไทยเนี่ยคือคือ ประการที่สี่เนี่ยยิ่งยิ่งเรียกว่าตลอดชีวิตก็ต้องรักษาไว้ก็คือหน้าที่ที่ต้องรักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมของชาตินะคะ
อื ม ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงไทยเนี่ยเราจะต้องมีความคือยิ้มสยามนะคะแล้วก็เราก็ต้องมีความเมตตาเราก็ต้องมีความอ่อนโยนนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์วัฒนธรรมมีได้หลายอย่างมากนะคะเรื่องปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
สมาคมแม่บ้านมหาดไทยก็รณรงค์ในเรื่องของการสวมใส่ผ้าไทยนะคะส่งเสริมให้มีการสวมใส่ผ้าไทยเพื่อที่
อืม
นอกเหนือจากจะได้ความสวยงามนะคะเรามีผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะเราก็จะได้ทำบุญนะคะคือผ้าไหมที่เราใส่เนี่ยเป็นลมหายใจของผู้หญิงเนี่ยที่ทอผ้าเนี่ยนับเวลาแรมวันแรมเดือนนะคะแรมปีก็มีบางชิ้นนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพอเราซื้อปุ๊บเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์ที่กลับไปสู่ผู้หญิงที่อยู่ในชนบทที่มีอาชีพทอผ้าเนี่ยนั่นหมายถึง การยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะของครอบครัวนั้นๆเช่นเรื่องของเงินที่ได้ไปกับครอบครัวก็จะไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูกหลานนะคะให้มีโอกาสร่ำเรียนซึ่งมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะคะนับเป็นพันเป็นหมื่นครอบครัวนะคะที่ได้ใช้เงินจาก
ค่ะ
อาชีพที่ที่ที่พระองค์ท่านได้พระราชทานไว้ให้คือเรื่องของงานทอผ้างานหัตถศิลป์ต่างๆ แล้วก็เมื่อยามเจ็บป่วยก็มีโอกาสได้ไปรักษานะคะแล้วก็ถ้าเงินเหลือก็จะไปพัฒนาที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็เหลือเกินก็เก็บนะคะเอาไว้ใช้เมื่อยามจำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
คือด้วยหน้าที่ของสตรีสี่ประการเนี่ยแล้วก็เป็นเป็นหน้าที่ของเราถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้หญิงเลยนะคะที่เราจะต้องปฏิบัติแล้วก็มันแม้นว่าเอ่อเอ่อเป็นแนวคิดเนี่ยแต่จริงๆมันใช้ได้อย่างตลอดไป
ค่ะ